สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องก็รอบเช้านะครับมาพบกับพี่ๆสมาชิกอีกแล้วพี่นะสำหรับช็อตเด็ดพระเครื่องในรอบเช้านี้นะครับ ขออนุญาตใช้คำว่านะครับพระเพิ่งได้มานะครับและสวยด้วยนะครับและสวยด้วยครับพี่นะครับแล้วเริ่มต้น300 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับนะพร้อมส่งพี่ลองรับชมดูก่อนนะครับนะพระ เช้านี้อาจจะได้ไม่เท่าไหร่แต่หูใส่ใจอย่างแบบสุดๆเลยพี่ นะครับต้องใช้คำนี้พี่นะใส่ใจแบบสุดๆเลยพี่นะครับมา เริ่มเลยกันพี่นะครับสำหรับรายการแรกนะครับรายการแรกเอาเป็นขุดสาได้ไหมนะครับช้ำหน่อยแต่อร่อยมากนะครับเนี่ยพี่นะครับช้ำหน่อยแต่ใช้คำว่าอร่อยมากนะครับเนะอร่อยมากนี่เป็นแบบไหนเนาะนะครับอร่อยมาก คือต้องใช้ว่ามันเนี่ยพี่เนี่ยมันแล้วมันจี๊ดจ๊าดมันแบบถึงยุคอะดูเนี่ยกุศะนะครับที่ถึงยุคอยู่แล้วนะมองกันออกเนี่ยแต่จะช้ำหน่อยเอา300เนี่ยเห็นไหมเรียกน้ำย่อยนะครับ300 บาทนี่แบบว่าราคาแบบกรุบกริบเลยนะเนี่ยครับราคากรุบกริบเลยพี่รีลาเม็ดขนุนเนี่ย ผมชอบความแห้งเหรอ นะรีลาเม็ดขนุนพี่นะมันต้องดูความแห้งด้วยนะครับจะมาเริ่มพันแผบมันแบบนี้ก็อย่างว่าแหละนะครับนะอย่างว่าแหละมันต้องพระหลวงกู่อะพี่มันต้องมีสามีคาบมีไขนะครับนะก็จะเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วพี่และสองพัฒนานี้ต้องแกร่งแห้ง300พอนะครับเนี่ยพูดตั้งนานพี่300นี่ต่อด้วยกำแพงเพชรอีกนะครับนะอีกหนึ่งอย่างนะอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไร คู่อ่ะพี่นะครับองค์คู่อ่ะกำแพงรูปทรงหยดน้ำนะครับผมเรียกชื่อไม่ถูกนี่ต่อหน้าเลยนะครับนะกำแพงลูกแป้งหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยคือพระบางอย่างที่พี่นะชื่อเรียกยากมากนะครับบางทีจำไม่หมด นะครับก็อาศัยนะครับนะต้องใช้คำว่าอาศัยแบบพี่ๆนี่แหละนะครับนะที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญพี่แล้วพระได้เดิมนะ300นะครับผมบอกแล้วว่าราคาไม่ได้รุนแรงนะครับนะราคาไม่รุนแรงพี่นะครับองค์นี้จะเป็นคล้ายๆเป็นซุ้มกอนะเป็นพิมพ์ซุ้มกอเลยพี่นี่ครับเป็นเนื้อชินพิมพ์ซุ้มกอนะครับด้านหลังก็พี่รอยจานยันอย่างชัดเจนนะ รอยจานยันอย่างชัดเจนนะอันนี้เป็นพิมพ์คล้ายๆพิมพ์ซุ้มกอพี่ สวยมากนะครับเป็นเขาใส่ตลับแบบนี้ไว้เอา300นี่ครับเผื่อพี่ๆท่านใดที่อยากได้ไปบูชานะครับแล้วก็กะราครับพี่นะครับดูลายแกะดูปลายมีดนะครับดูการเซาะพิมพ์นะครับที่เป็นความก็ที่มีความเป็นธรรมชาติ นะครับที่มีความเป็นธรรมชาติครับพี่ร่องรอยการเซาะพิมพ์นะ และเขาก็สวยและเขาก็ได้เดิมนะครับและเขาก็สวยและเขาก็ได้เดิมนะครับสวยๆแบบนี้300พี่นะครับกะลาหลวงพ่อน้อยนะครับ300 บาทนะครับแม่เป็นกะลาที่มีความมีมนต์เสน่ห์นะครับนะแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็น ผงสุพรรณนะครับนะผงสุพรรณนี่เนื้อบอกว่าต้องใช้ว่าเนื้อออกเป็นแกนดำแล้วนะครับเนื้อนี่ออกเป็นแกนดำแล้วพี่ผงสุพรรณนี่เก่าถึงยุคแน่นอนนะครับพี่จ๋าเก่าถึงยุคแน่นอนขอ500 บาท องค์นี้ขอขยับนิดนึงพี่เพื่อเพิ่มความตื่นเต้นนะครับองค์นี้นะขอ500 บาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนำซองมาใส่ไว้เขียนราคาไว้ นะครับนำซองมาใส่ไว้เขียนราคาไว้ในราคาที่500 บาทนะครับผงสุพรรณเนื้อสวยจริง นะไม่อิงนิยายจ้ะพี่จ๋านะครับไม่อิงนิยายจ้านะครับไปต่อนะครับปู่ทวดนะครับเนื้อว่าน โอ้ของเขานี่ดีจริงดูเนื้อดินะครับไหนเนื้อชัดเจนไหมล่ะเนี่ยเนื้อว่านเนี่ย น้ำเนื้อว่าน97ป่ะเนี่ยนะครับน่าจะใช่ไหมเพราะไขแบบนี้พี่เก่าถึงยุคแน่นอนนะครับไขแบบนี้นะเก่าถึงยุคแน่นอน เนี่ยผมดูแล้วน่าจะเป็นประมาณว่าเนื้อว่านนะพี่นะน่าจะเป็นว่าน97นะสำหรับองค์นี้นะสวยจริง นะสวยจริงไม่อิงนิยายครับพี่เอางี้แล้วกัน300 บาทนี่ครับเห็นไหมไม่แรงนะครับผมบอกคำเดียวเลยว่าไม่แรง นะครับไม่แรงแน่นอนแล้วก็องค์นี้พี่เรานี้จะเป็นของหลวงปู่ฤาษีลิงดำครับพี่นะครับนะคราบฝุ่นคราบความเก่านะครับนะมาดังเดิมเลยเนี่ยคราบฝุ่นคราบความเก่านี่ครับ นี่พี่นะดูตัวหนังสือที่ฐานนะ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยพี่ คลิปเลยไหม ท้าวเวสสุวรรณ เนี่ย ท้าวเวสสุวรรณเอา300นะครับท้าวเวสสุวรรณนะ300 บาทนะครับท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ องค์นี้เป็นพระคงครับพี่เนี่ยพระคงเนื้อสวยอ่ะเนี่ยพระคงเนื้อสวยเนื้อธรรมชาตินะพี่ดูเนื้อพระคงดิ ไม่ใช่พระทั่วไปแน่นอนนะครับไม่ใช่พระทั่วไปแน่นอนครับพี่สำหรับพระคงนะ เห็นไหม เนื้อเขาสวยเนื้อเขาเดิมเนื้อเขาธรรมชาติครับพี่สำหรับพระคงนะ พระคงเอา300นี่ดูเนื้อเนี่ย แห้งไหมล่ะแห้งไหมเก่าไหมพี่แล้วไม่ใช่พระแกล้งเก่าเก่าจริงแห้งจริง300 บาทนะครับ300แล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็น จันฟั่น ดูพิมพ์ดูหน้าดูทรงเนี่ย นะอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรครับพี่เนี่ยครับอาจารย์ฟั่นอาจารย์โร เนี่ยอาจารย์ฟั่นนะพี่เจาะปิ้นเจาะเดิมเจาะธรรมชาตินะครับเจาะปิ้นเจาะเดิมเจาะธรรมชาตินะครับอาจารย์ฟั่นนะ อาจารย์ฟั่นเอา300อาจารย์ฟั่น300แล้วก็พระเปิมนะครับพระเปิมเนื้อสวยนะพี่นะกิ่งก้านใบโพกิ่งก้านสาขาต่างๆนะครับด้วยธรรมชาติด้วยที่ความที่เขาชัดเจน นะครับด้วยความที่เป็นธรรมชาติและด้วยความที่เขาชัดเจนครับพี่ นี่ดูเนื้อได้พี่ทั้งแกร่งทั้งแห้งทั้งเก่า อ่ะ300นะครับพระเปิมนี่เนื้ออมเขียวนะเนื้อออกเขียวเลยนะครับพระปิตานี่สวยเดิม ดูง่ายสบายตาพี่ดูเดี๋ยวรอยหล่อโบราณรอยช่อด้านล่างนะครับร่องรอยการหล่อโบราณครับพี่นะครับรอยช่อด้านล่างองค์นี้บอกเลยว่าสวยขยี้ใจเหลือเกินนะครับนะสวยขยี้ใจเหลือเกิน แม่โลหะ จริงๆเลยผมมองไปทางโซนหลวงพ่อโบยนะครับเนื้อโลหะจะใกล้เคียงประมาณนั้นเลยนะ300จะเป็นที่ไหนจะพ่อโบยหรือพ่ออะไรนะครับลองช่วยพิจารณานะครับนะเราใช้คำนี้พี่เราช่วยพิจารณานะครับแล้วก็องค์นี้ จริงๆเลยองค์นี้สวยนะครับนะเป็นขุนแผนหน้าค่ายเนี่ยครับขุนแผนหน้าค่าย เห็นไหมเนี่ยดูเนื้อดิ ขุนแผนหน้าค่ายครับพี่นะครับนี่คือเนื้อที่ร่องรอยที่เขาใช้งานจริงนะครับคืออยู่ในตลับแบบนี้เลยมาเราพิมพ์เขาสวยพิมพ์ลึก300 บาทเท่านั้นนะครับ ที่หวั่นไหวนะ300 บาทเท่านั้นที่หวั่นไหวนะครับองค์นี้เนี่ย ผมได้มา3องค์เปียกทองไว้เนี่ยเอาองค์ละ300มีอยู่3องค์นะ ผมว่าแบ่งปันให้พี่พระเดิมมากเนี่ยพระได้เดิมมากมีอยู่3องค์เท่านั้นนะครับเป็นพิมพ์หลวงปู่สุขครับพี่มีแค่3องค์เท่านั้นนะครับเอาองค์ละ300 บาท นะครับพี่จ๋าเอาองค์ละ300 บาทนะครับนี่ดูดิ เห็นไหมนี่องค์ละ300 พระได้สวยพระสวยพระธรรมชาติพี่องค์ละ300องค์ละ300แล้วก็เดี่ยวแดงอุ้ยเดี่ยวแดงสวยมาก เดี่ยวแดงดูง่ายนะพระดูง่ายเลยเนี่ยสายเหนียวพี่ เดี่ยวแดงเอา500เดี่ยวแดงถ้าวุ้งลพบุรีนะเดี่ยวแดงก็พี่มีเดี่ยวดำเดี่ยวแดงนะครับโอ้โหสายเหนียวรู้ดีเลย นะครับสายลพบุรีนี่ต้องมาสายนี้โดยตรงอยู่แล้วพี่นะครับสายเหนียว สุดๆเลยพี่ประสบการณ์จากทหารไม่เป็นทหารก็เป็นเสือยุคเก่าๆอ่ะพี่นะครับจะรู้จักกันดีเลยนะครับสำหรับเดี่ยวแดงนะขึ้นชื่อเลยเรื่องความเหนียวไม่ใช่เหนียวนี่นะพี่นะครับเหนียวจริงๆนะอันนี้เหนียวด้วยพุทธาคมเลยพี่นะด้วยวิชาอาคมไม่ใช่เหนียวนี่นะครับคนละเหนียวกันมาลองดูสิพี่มา500 บาทนะครับแขวนไปบอกเหนียวนี่เลย <laughs> นะครับไปต่อเลยดีกว่านะครับตบมุกไปหนึ่งทีนะครับองค์นี้พี่องค์นี้สวยนะ อันนี้เป็นหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่แนวหลวงพ่อมุ้ยเฮ้ยพ่อมุ้ยนะพี่นะนะครับผมก็เพิ่งเคยเจอเนี่ยแนวรูปหล่อท่านนะ เป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับหลวงพ่อมุ้ย นะครับหลวงพ่อมุ้ยดอนไร่นะครับก็เป็นรูปหล่อของท่านแนวสวยนะ เห็นไหมสวยและธรรมชาติเนี่ย รูปหล่อ300หล่อพ่อมุ้ย300 บาทนะครับรูปหล่อท่านเผื่อเอาไว้บูชาได้นะครับเผื่อพี่ท่านใดที่อยากได้ไว้บูชาก็ได้นะก็ได้นะพระแท้ดูง่ายด้วยแล้วก็องค์นี้พี่ดาวองค์นี้ก็แท้ดูง่ายนะครับจริงๆเลยเป็นพระผมไม่มั่นใจว่าแบบนี้เขาเรียกว่าพระอาจารย์ท่านใดนะครับเนี่ยดูดิแล้วด้านหลังนะเป็นหลังยันแบบประเภทแบบเนี่ยยันแบบเนี้ย ยันตารางได้ไหมใช้คำนี้ได้ไหมยันตารางอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ประมาณ2470นะ สวยเดิม2470เดิมธรรมชาติ เอา300 บาทนะครับนะ2470พี่พระสี่เหลี่ยม มองยังไงก็นึกไม่ออกนะครับมองไงก็นึกไม่ออกครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระเนื้อชิน เนี่ยพี่ดูเนื้อชินเนี่ย เป็นคล้ายๆพระคลังครอบนะเนื้อชินเนื้อชิน เนื้อชินเอา300นะครับนะองค์นี้นะ เป็นเนื้อชินตะกั่วครับพี่นะครับรูปทรงคล้ายๆแบบพระคลังครอบอะมีไขมีธรรมชาติมีความเก่ามีความเดิม300 บาท นะครับ300แล้วก็รูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินองค์นี้เนื้อแห้งนี่เนื้อต้องแบบนี้เนี่ยไหมเนื้อจะไม่สดไม่วาวนะครับเนื้อจะไม่สดไม่วาวพี่เนื้อจะมีความแห้งนะครับแห้งแต่อาจจะมีร่องรอยการโดนใช้งานมาบ้าง องค์นี้เอา500พี่ เนี่ย ถ้าหลวงพ่อเงินนะถ้าเนื้อแบบนี้นะพี่นะต้องไขว่คว้าพี่นะครับจีวรนี่เป็นเส้นเป็นสันเป็นชั้นเป็นแท่งเลย เนี่ยสวยเลยเอา500พี่ นะครับว่าราคา500ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนะครับเป็นราคาที่ ต้องใช้ว่าแบ่งปันพี่ปกติหลักพันอยู่แล้วนะพระแบบนี้นะครับปกติก็หลักพันอยู่แล้วอันนี้เอา500 บาทนะครับ500แล้วก็องค์นี้ครับพี่นะปู่สุขไอ้ปู่ทวดนะครับอันนี้ได้เป็นของอาจารย์นองพี่พระแท้เลยไขเดิมๆไขธรรมชาติ อาจารย์นองก็พี่นะครับนะอาจารย์นอง เนี่ยดูไขดูธรรมชาติได้เลย300 นี่ดูหน้าท่านดิโหนกปังเลยเนี่ยโหนกปังเลยเนี่ย300 บาทนะครับ300แล้วก็องค์ต่อไปนะครับองค์นี้ เป็นปู่ยิ้มนะครับปู่ยิ้มเนื้อดำครับพี่พิมพ์ชะลูดนะครับหลวงปู่ยิ้มเนื้อดำพิมพ์ชะลูด ก็ดำเดิมดำสวยดำธรรมชาติอ่ะ นะครับดำเดิมดำสวยดำธรรมชาติอ่ะ300 บาทนะครับ300แล้วก็องค์นี้เป็น หลวงพ่อ อันนี้ขี่ปลาพี่นะครับพ่อปาน นะครับสภาพช้ำหน่อยโอ้โหแต่ยังดูเดิมๆนะอันนี้แกะจากกรอบพี่นะครับแกะออกจากกรอบให้ดูเลยนะครับแต่ก็ยังคงใช้ว่าเดิมๆอยู่นะนะครับเดิมๆนะเอา300ขี่ปลา300 บาท นะครับนางพญาพิมพ์เล็กครับพี่นะครับนางพระยาพิมพ์เล็ก ดูเนื้อเนี่ยนะพี่ลองดูเนื้อนางพญาพิมพ์เล็กเนี่ยพิมพ์เล็กพิมพ์เขาสวยพิมพ์เขาดูง่ายสบายตา เนี่ยเห็นไหมพิมพ์เล็กนะเนื้อสวยดูง่ายสบายตาครับพี่300 บาท นี่ครับ300แล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็น เขาเรียกว่าพระอะไรนะสามปลื้มใช่ไหม เนี่ยสามปลื้มอันนี้เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมมีห้าเหลี่ยมมีสามเหลี่ยมใช่ไหมเนี่ยโอ้โหไข่เดิมๆมาพี่เนี่ยดูเนื้อพระเนี่ย เห็นไหมไข่เดิมๆมาพี่ เนี่ย เห็นไหมนะสามปื้มพี่สามปื้มเอา300 บาทเดี๋ยวพี่นับปื้มละ100สามปื้ม300นะครับราคาแบบยุติธรรมเลยนะปื้มละ100นะครับราคายุติธรรมมากแล้วก็องค์นี้ จะเป็นพระปิตาครับพี่นะครับเป็นอุปคุตพี่นะปิตาอุปคุตครับพี่เนื้อสำริดเงิน โอ้โหดูเนื้อได้นะครับพี่ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงดูธรรมชาตินะพี่นะ เอา300 บาทนะครับอุปคุต นะครับอุปคุต300นะครับอุปคุต300ไปต่อครับพี่นะครับองค์ต่อไปปู่สุขปากคลองมะขามเท่า นี่ครับพี่นะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าองค์นี้จะเป็นเนื้อเหลืองโอ้โหดูรอยจานดินะครับแล้วผมจะพลาดได้ไงอ่ะเนี่ยดูเนื้อดิเนื้อที่ขึ้นเกล็ดกระดี่รอยจานเดิมนะครับเนื้อขึ้นเกล็ดกระดี่รอยจานเดิม เนี่ยดูดิ เอา500นะองค์นี้นะสวยใครได้ไปนะพี่นะสุดๆเลยองค์นี้นะครับเดิมๆพี่ เอา500 บาทคือพระแบบนี้นะพี่นะขยับได้หลายเลยนะครับแต่มาแบ่งปันให้ในยามเช้านะครับผมบอกแล้วพอพระเพิ่งได้มาพี่นะได้เช้าด้วยเนี่ย นะครับเพิ่งได้มาลองดูได้พี่ลองย้อนไปดูได้นะไม่มีนะครับไม่ได้เล่นเลยนี่องค์เนี่ยนี่ก็ได้เช้ามาเนี่ย เพิ่งได้มาพี่เนี่ยดูเนื้อเนี่ยนะครับองค์นี้เป็นไก่ในพี่ไก่หางพวงเนี่ยดูดิ กิ๊บเลยนะครับเพิ่งได้มาก็จัดให้พี่เลยนะดูดิ ไม่มีกั๊กนะครับของเราไม่มีกั๊กแล้วพี่ได้มาตอนไหนผมลงให้ตอนนั้นเลย ได้มากได้น้อยค่อยว่ากันนะอันนี้ได้เช้ามาช่วงเช้าก็ประมาณ9 โมงนะครับดูได้มาดินะครับได้มาไม่ยงนะแล้วก็ลงให้ดูเลยนะครับองค์นี้เอา500นะครับแล้วก็ไม่ได้เร่งราคาแบบโอ้โหหูหลับตับไหมนะครับพี่ดูหางไก่ไหมหางมีขีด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 ด้วยเนี่ย เอา500 บาทนะครับขี้ไก่นะครับขี้ไก่เอา500นะครับขี้ไก่เอาไป500 บาท นะครับ500 บาทแล้วก็ กะลานะครับโอ้โหนี่ก็สวยจริงเนี่ยดูในครูบานันตาปะเนี่ยรอยจานเดิมๆเลย กะลานะ โอ้โหพี่ดูความพริ้วในการแกะเนี่ย นะครับพี่ดูความพริ้วในการแกะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเขียนราคาหรอกนะครับนะองค์นี้บอกราคาไปเลยไป500กะลาครูบานันตา เนี่ย ดูดิเป็นแถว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 เลย500 บาทนะครับกะลานะกะลาแล้วก็นี่ชิ้นนึงนะครับนี่ชิ้นนึงนี่ดูเนี่ย9กลุ่มดูง่ายเลยพี่รอยจานเนี่ยไม่ต้องกลัวเก๊ครับพี่รอยจานนูนออกมาเลย เห็นไหมเห็นรอยจานแม่นูนออกมาเลยพี่ไม่ต้องกลัวเก๊นะครับพระแบบนี้ไม่เก๊อยู่แล้วนะครับเป็นตะกรุด9กลุ่มครูบาวัง นะครับตะกรุด9กลุ่มครูบาวังนะครับสวยเดิมธรรมชาติ เอา500 บาทนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องบอกราคานะครับอันนี้น่าจะรู้นะครับอันนี้น่าจะรู้เดี๋ยวใส่ไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ซองไป นะครับนะใส่ซองไปใส่ซองเดียวกันเลยสายเหนือพี่ได้มาด้วยกันเลยนะครับนะสายเหนือสายเหนือนะองค์ละ500เอาใส่ไปนะครับใครปิดองค์ไหนก็จัดได้เลยพี่นะครับใครปิดองค์ไหนก็จัดองค์นั้นได้เลยพี่นะครับไปต่อนี่ครับนะองค์นี้ หลวงปู่ทวดจ้ะพี่ เบ้าเดิมๆนะครับเนี่ย ดินเบ้าเดิมๆนะหลวงปู่ทวด นะครับเนี่ยรอยช่อเนี่ยช่อที่ล้น นะครับร่องรอยช่อพี่ช่อที่ล้น300เนี่ย300 บาท นะครับเนี่ย แบ่งไปพี่300 300แล้วก็องค์นี้ นี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมนะพระปิตายันยุ่ง นะครับพระปิตาเนื้อเมฆพัดยันยุ่งครับพี่ เนื้อเมฆพัดนะยันยุ่งเอา300เบาๆ300 บาทเบาๆนะครับอุปคุตครับพี่ อุปคุตนี่ไม่ต้องพูดถึงนะพี่นะเนื้อสาธรรมชาติข้าวความเก่านะครับเนื้อสาธรรมชาติข้าวความเก่าเดี๋ยวดูเนื้อเนี่ย รอยอุดเนี่ย ดูเนื้อดูรอยอุดได้นะครับนะจริงๆเลยดูเนื้อเนี่ย ดูเนื้อและดูรอยอุดได้เอา300 300แล้วก็ปู่ฤาษี <coughs> นะครับปู่ฤาษีนี่เอา ปู่ฤาษีน่าเป็นสายใต้พี่นะเป็นเนื้อตะกั่วนี่เป็นมีร่องรอยการปิดทองไว้ด้วย นะครับมีร่องรอยการปิดทองไว้ด้วย เอาไป500 บาท นะครับมีร่องรอยการปิดทองไว้ด้วยพี่เอาไป500 บาทนี่ครับสวยเดิมธรรมชาติพี่ นี่ครับสวยเดิมธรรมชาติครับพี่เอาไป500 บาทนะครับขออนุญาตใส่ซอง นะครับขออนุญาตใส่ซองได้เขียนราคาครับพี่500นะครับ โอ้นี่มีพระ500มีหลายรายการอยู่เหมือนกันนะพี่นะแต่พระนี่ต้องใช้คำว่าสุดจริงนะครับพระเกินราคาเยอะ นะครับพี่จ๋าพระเกินราคาเยอะก็พี่นี่ตัดชิดนี่หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าเนี่ยตัดชิดเนี่ย ตัดชิดเอา300นะครับตัดชิดนะ300 บาท นะครับจตุคามครับพี่นะครับจตุคามองค์นี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นปี30หรือเปล่านะเขาดูตรงไหนอะพี่มีคราบทงคราบทองคราบความเก่าคราบธรรมชาตินะครับเอา300 บาทแล้วกันเนี่ยจะเป็นรอยยันแบบนี้พี่แล้วมีคราบทองแบบปราปรายทั่วทั้งองค์พระเลยพี่นะครับจตุคามรามเทพ นะครับองค์พ่อจตุคามรามเทพองค์นี้นะครับเอา300 บาทเอาแบ่งปันกันศึกษาเลย นะครับเราแบ่งปันกันศึกษาเลยพี่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์ก็พี่ชีราอินโดจีนโอ้โหองค์นี้นะครับนะจัดมาขายให้ได้อย่างไรดูเนื้อสินะครับเนื้อดูง่ายสบายตานะครับคราบเหือคราบไคลต้องชำระล้างออกก่อน นะครับต้องใช้คำนี้พี่นะคราบเหือคราบไคลพี่ต้องชำระล้างออกก่อนนะครับจะได้เห็นเนื้อด้านในนะครับอย่างชัดเจน นะครับจะได้เห็นเนื้อด้านในเลยพี่นะครับอย่างชัดเจนนะต้องชำระล้างออกก่อนนะครับองค์นี้นะได้สวยพิมพ์ได้ด้วยเนี่ยดูพิมพ์ดูทรงดูหน้าดูธรรมชาติเดมานะครับพระพวกนี้ไม่ผิดพิมพ์แน่นอนนะครับไม่ผิดพิมพ์แน่นอนพี่ๆมองออกอยู่แล้วเอา500 บาทนะครับ คือราคาจริงๆมันเกินนี้อยู่แล้วนะครับก็มาแบ่งให้นะครับไม่เป็นไรพี่เช้าๆนะครับนะร่วมสนุกไปพร้อมๆกันถึงจะนะครับนะเอาหน้าไว้ก่อนนะครับนะเสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับพี่นะครับช่วงเช้าๆด้วยนะครับอ่ะองค์นี้เอา300พี่เปิดโลกนะครับน่าจะมองออกพี่นะครับเนื้อกำแพงเพชรเนื้อแบบไหนนะครับน่าจะมองออกแล้วยืนต่อ นะยืนต่อ ยืนต่อกำแพงเพชรจะไปยืนต่อพิษณุโลกซะอีกนะครับนะช่วงเช้าซะด้วยนะสมองเริ่มชักเริ่มนะครับจะไปยืนต่อของพิษณุโลกซะแล้วนะครับนะแม่เปิดกูใหม่นะครับเปิดกูใหม่ช็อตเด็ดเอาอีกแล้วนะครับเอาไป300นี่ครับพี่นะอันนี้จะเป็นของปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า นะปู่สุขนะพี่นะอยากย้ายยังขึ้นเลยพี่นะครับนะเก่าไม่เก่านะพี่นะชี้วัดด้วยอยากย้ายนะครับพี่จ๋าเก่าไม่เก่านี่ชี้วัดด้วยอยากย้ายครับพี่นะอยากย้ายนี่พึบพลับเลยนะครับเมื่อพึบพลับแล้ว300สั้นๆนะครับไม่ต้องแปลอะไรมากมายสั้นๆแล้วก็รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับสมเด็จโอ้โหอันนี้ปังขุนพรหม1,000,000%พี่นะครับแล้วดูรอยใช้เดี๋ยนี่คือพระที่ชาวบ้านที่เขาใช้งานจริงๆครับพี่นะครับนะโอ้โหเป็นไงใช้งานจริงดูเนื้อเดี๋ย นะที่ชาวบ้านเขาใช้งานกันจริงอะนะครับเอา999นะพี่นะ999 บาทนะครับพระสมเด็จบางหุ่นพรมดูง่ายสบายตาพี่ นะครับดูง่ายสบายตาพี่นะบางหุ่นพรมนะ999นะครับเลขที่ออกนะครับเลขที่ออก999นี่ครับบางหุ่นพรมพี่บางหุ่นพรมพิมพ์ใหญ่นะครับเลขที่ออกอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะบางหุ่นพรม999เนี่ยวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่สนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาหาผมได้เลย พร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ